สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหานะครับ จากการที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะครับ มาสรุปให้นักเรียนฟัง แล้วก็มีกิจกรรมท้ายบทให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ก็คือการสืบพันธุ์ของพืชนะครับ พวกวัฏจักรของ พืชดอกนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับวัฏจักรของพืชดอกอันนี้เป็นการสรุปให้นักเรียนนะครับ เนื่องจากนักเรียนเรียนมาแล้ว แต่คุณครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือพืชส่วนใหญ่ที่เจริญเติบโตนะครับ อยู่ในธรรมชาติในบริเวณสวนสวนสาธารณะสวนผลไม้สระน้ำนะครับต่างๆนะครับ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอก มีรูปร่างมีลักษณะสีนะครับ ขนาดกลิ่นต่างๆนะครับ ตามชนิดของพืชพืชเหล่านี้ก็จะเรียกว่าพืชดอก เช่นมะม่วงมะพร้าวถั่วเขียวมะละกอมะเขือเทศนะครับ กุหลาบทานตะวันและก็บัวนะครับ ต่อมา ตัวอย่างหรือ ชนิดของพืชดอกนะครับ ก็ยกตัวอย่างได้แก่มะละกอ ดอกมะละกอ ดอกมะเขือเทศ ดอกทานตะวัน ดอกบัว ดอกกุหลาบ และก็ดอกของมะม่วงนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของพืชดอกนะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าสังเกตบริเวณพื้นดินนะครับ พืชดอกเจริญเติบโตตามธรรมชาติพบต้นอ่อน เป็นพืชต้นเล็กๆนะครับ งอกจากเมล็ดของพืชเช่นบริเวณของต้นมะพร้าวนะครับ อาจจะพบต้นอ่อนมะพร้าวที่กำลังงอกจากผลมะพร้าวที่ร่วงหล่นลงมา ซึ่งการเจริญเติบโตกลายเป็นมะพร้าวต้นใหม่หมุนเวียนต่อไปก็จะเรียกว่าวัฏจักรของชีวิตนะครับ อ่าต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อนของ พืช ต้นอ่อนของพืชชนิดต่างๆนะครับ นี่ก็คือต้นอ่อนของพืชถั่วแดง นี่ต้นอ่อนของ มะพร้าวอันนี้ต้นอ่อนของทานตะวันนะครับ นักเรียนดูภาพตามคุณครูด้วยนะครับ ขณะที่คุณครูบรรยายนะครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นวัฏจักรของพืชดอกนะครับ คือแบบแผนการเจริญเติบโตสืบพันธุ์ของพืชดอกที่เป็นวงจรหรือนะครับ เป็นอะไรลูกเป็นวงจรหรือเป็นวัฏจักรนั่นเองนะครับนักเรียนดู ต้นตอนแรกเลยมันต้องมาจากเมล็ดก่อน นะครับเมล็ดก็กลายเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนก็มาเป็นต้นโตเต็มวัยนะครับ ต้นโตเต็มวัยก็ จะต้องเป็น ดอกและก็มีผลและก็หมุนต่อไปจากผลในผลมีเมล็ดก็มาเป็นเมล็ดแล้วก็งอกต้นใหม่อีกต่อไปนั่นเองนะครับ อ่าเมื่อดอกมีการสืบพันธุ์แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล ซึ่งภายในมีเมล็ดที่มีรูปร่างลักษณะสี และจำนวนแตกต่างกันตามชนิดของพืช ผลของพืชดอกนะครับ หลายชนิดรับประทานได้นะครับ ได้แก่ มะม่วง แอปเปิ้ล ฝรั่ง แตงโม และก็มะเขือเทศนะครับ อันนี้เป็นผลของมะเขือเทศนะครับ จากดอกนะครับ ก็เป็นผลเล็กๆนะครับ ก็กลายมาเป็นผลมะเขือเทศสีแดงที่เราเห็นนั่นเองนะครับ เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงจากดอกเป็นผลต้นของมะเขือเทศนะครับ ต่อมาเป็นการเปลี่ยนแปลงจากดอกไปเป็น อะไรผลของต้นทับทิมนี่คือดอกของ ดอกทับทิมอันนี้เป็นผลทับทิมอันนี้ก็เป็นผลทับทิมที่พร้อมเต็มที่แล้วรับประทานได้แล้วนะครับ เขาบอกว่าต้นอ่อนของพืชที่งอกจากเมล็ดจะเริ่ม แทงรากอ่อนออกจากเมล็ดเป็นลำดับแรกแล้วจึงงอกส่วนลำต้นที่อ่อนนุ่มและปลายยอดที่ใบขนาดเล็กนะครับสีเหลืองอ่อนจนถึงสีเขียวอ่อน เมื่อต้นอ่อนของพืชเจริญเติบโตขึ้นนะครับลำต้นจะตั้งตรงและแข็งแรงขึ้นใบขยายขนาดใหญ่ขึ้นสีเข้มขึ้นและก็มีรูปร่างลักษณะเหมือนใบของต้นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่ซึ่งจะเริ่มออกดอกและกลายเป็นผลซึ่งภายในเมล็ดจะสามารถงอกเป็น งอกเป็นต้นใหม่หรือมีการเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ได้จึงเกิดการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการปลูกต้นถั่วนะครับนักเรียนดูก็กลายเป็นต้นอ่อนต่อไป อ่าทีนี้มาดูการ ทดสอบปรนัยก็คือการกานะเองนะครับก็คือการสืบพันธุ์ของพืชดอกให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนเลือกข้อไหนนะครับนี่คือกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับอ่ามาดูข้อแรกคุณครูจะอ่านอย่างช้าๆนะครับส่วนประกอบใดของต้นพริกที่ใช้ในการสืบพันธุ์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับส่วนประกอบใดของต้นพริกที่ใช้ในการสืบพันธุ์หนึ่งใบสองลำต้นสามดอกตอบได้เลยครับ ข้อที่สองส่วนใดของเมล็ดถั่วที่งอกออกมาเป็นลำดับแรก รากอ่อน ใบอ่อนลำต้นอ่อน ส่วนใดของเมล็ดถั่วที่งอกออกมาเป็นลำดับแรกหนึ่งรากอ่อนสองใบอ่อนสามลำต้นอ่อน ข้อที่สาม ข้อความใดกล่าวถูกต้อง ข้อความใดกล่าวถูกต้องลำต้นกุหลาบเจริญเติบโตเป็นผล ใบอ่อนมะพร้าวเจริญเติบโตเป็นเมล็ด ดอกมะม่วงสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงเป็นผลตอบครับนักเรียน ข้อที่สี่พืชข้อใดเมื่อเจริญเติบโตจะมีดอกผลและเมล็ด พืชข้อใดเมื่อเจริญเติบโตจะมีดอกมีผลและเมล็ดหนึ่งมอส สองมะม่วงสามเฟิร์น เลือกคำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องครับ ข้อที่ห้าสังเกตภาพนะครับนักเรียน ข้อใดเรียงลำดับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ถูกต้อง จงเรียงวัฏจักรชีวิตของพืชดอกให้ถูกต้อง อันนี้คุณจะคุณครูจะให้เวลานักเรียนดูนะครับโดยให้นักเรียนดูจาก อะไรลูกการ วนนะครับว่าอะไรน่าจะถูกต้องอันนี้คุณครูจะไม่อธิบายนะครับให้นักเรียนดูรูปภาพเองแล้วก็เขียนมาว่าข้อไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องคุณครูจะอ่านจากข้างบนให้ฟังและนักเรียนมาเรียงให้ถูกต้องนะครับ เมล็ดต้นอ่อนของพืชต้นพืชเจริญเติบโต จนมีผลต้นพืชเจริญเติบโตจนมีดอกต้นพืชเจริญเติบโต เต็มวัยของพืชนะครับเลือกเลยครับ น่าจะข้อไหนหนึ่ง สองหรือสามครับ โอเคสไลด์ถัดไป นะครับก็ยังอยู่ในภาพเดิมแต่ทีนี้ข้อที่หกจะถามว่าการสืบพันธุ์ของพืชจะเกิดขึ้นที่ขั้นตอนใด การสืบพันธุ์ของพืชจะเกิดขึ้นที่ขั้นตอนใด เมล็ด ต้นอ่อนของพืช ต้นพืชเจริญเติบโตจนมีผล ต้นพืชเจริญเติบโตจนมีดอกหรือต้น โตเต็มวัยของพืชเลือกเลยครับ A C หรือ D นะครับ A นะครับดูตามที่คุณครูวงไป A C หรือ D ตัวไหนครับ โอเคข้อต่อไป ข้อที่เจ็ดข้อใดช่วยให้พืชดอกกระจายเมล็ดไปได้ไกลมากที่สุด หนึ่งลม สองแสง สามอุณหภูมิ ข้อที่เจ็ดนะครับข้อใดช่วยให้พืชดอกกระจายเมล็ดไปไกลมากที่สุดหนึ่งลม สองแสง สามอุณหภูมิครับ ตอบครับ ข้อที่แปดพืชข้อใดมีผลเป็นฝักเมื่อแก่จะแตกและบิดทำให้เมล็ดกระเด็นออกไปจน ผลสามารถงอกออกเป็นต้นใหม่ได้ หนึ่ง กล้วยไม้ สอง ต้อยติ่ง สาม มะพร้าวครับ ตอบครับ ข้อที่เก้า มะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับพืชข้อใด มะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับพืชข้อใด หนึ่ง ปรง สอง ผักแว่น สาม ถั่วเขียวครับ ตอบครับ และ ข้อสุดท้าย รากอ่อนที่งอกออกจากเมล็ดพืชเป็นลำดับแรกเกี่ยวข้องกับปัจจัยข้อใดมากที่สุด รากอ่อนที่งอกออกจากเมล็ดพืชเป็นลำดับแรกเกี่ยวข้องกับปัจจัยในข้อใดมากที่สุด หนึ่ง แสง สอง อากาศ สาม ความชื้นครับ ตอบคำนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ ก็สามารถ ตอบคำถามได้ถูกต้องนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือยังมีข้อสงสัยในเรื่องของข้อคำถามนะครับ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะครับ สามารถกดดูซ้ำได้แล้วก็นำมาตอบใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ